สบายดีพี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะ ที่เขามาหาส้ม
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สิมีเมนูหยังอีกแล้วพี่น้องรอส้มจ้าเมนูสิเฮ็ดเมนูลาบหมูจ้ะ อันนี้เป็นซี้นหมู
ลาบหมู
แม่น้องน้ำเอามาฝาก แต่ช่วงเพิ่นมากับน้องนัดพู้นแหละ ใส่ซองฟรีซไว้พี่น้องเอ้ย อันนี้หมูสดๆเลยจ้ะ เฮ็ดแบบลาบแบบ สไตล์แบบน้ำตกอยู่บ่บ่แม่นเนาะ
แล้วแบบคั่วเอา
ลาบแบบขั่วเอาพี่น้อง กำลังหั่นจ้าพ่อครัวเราทานเราก็พร้อมจ้ะ เตาถ่าน กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแลงๆพี่น้อง ผักก็หาก็เก็บมาได้ หาก็เก็บมาพี่น้องสดๆจากสวนจ้ะ ผักกาดเนาะผักกาดแล้วก็มี ใบอิหยังก่อนนี่นะ ใบอิหยังก็ได้
ข้าวทอง
ผักข้าวทองแล้วก็ หอม ต้นหอมมาจ้ะเก็บในสวนเฮาแหละเนาะ นี่สดๆเลยจ้ะกินกับลาบหมูแซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้องเด้อ มันแรงยังหั่นยังบ่ทันแล้ว หั่นแล้วสิมาขัวบ่วะเนี่ย
อืมมันว่าเฮ็ดไว้นะ แต่กับคันปิ้งก่อนก็นั่นเข้าไป
อืม แบบนี้ก็ได้เนาะ เอาแบบนี้แหละ เนี่ยคนทางทางเมื่อก็คือพี่น้องเห็นยามตอนเช้าๆแหละ ลำบากแห้งเนาะ ฝนตก
เพื่อนตัวเก่าก่อน
ทางเปื้อนโอ้เสือกสายเสือกครัวพี่น้องเอ้ยจะเรื่องว่าสิเมื่อ กินข้าวอยู่บ้านเมื่อเตเว่นในย่านเมื่อเด็กแล้วก็ได้ จักแมงใหม่แมงตอก ขนาดที่ตอนยามกลางเว้นยังเจือกแต่ยามกลางคืนจะสิเจือกจำได้พี่น้องเอ้ย ไป ขากลับเมื่อบ้านกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อืม พ่อครัวเฮา เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนขัวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ถ้าเบิ่งตอนขัวกับ ตอนปรุงเนาะจ้ะ ใส่มะกอกนำบ่ใส่มาให้
ใส่
อืม
เฮ็ดกินแลงเลย
ขัวสุกแล้วพี่น้องเอ้ย
กำลังปรุงล่ะ
กำลังปรุงนี่คือลาบหมูของเฮา อืม ผักยังบ่ทันโรยเลยนี่เนาะ
อืม
ผักชีใช่แล้ว
ย่าง
ป้าพี่น้องลาบหมูจ้า พ่อแม่เพิ่นก็เบิ่งหนังอยู่ในอยู่เลยเพิ่น ติดหนังฝนก็ยังตกบ่หยุดสิได้แข่งฝนเข้ามาเลยเข้าบ้านนะพี่น้อง ผงชูรส ลงไปจ้า น้ำปลาใส่แล้ว
ใส่หน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่มไปอีกโอเคปลาร้าใส่แล้ว
อ่ะ
พอดีเบิดเลย อืม ผักเข้าไปเหี่ย เอาใส่นี่ลงไปโรยหน้าลงไป เอาใกล้ๆ โรยด้วยต้นหอมผักชีจ้าพี่น้อง มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดจ้ะ อู้หอมเลยได้พี่น้องเอ้ย กินกับขัวหัวหอมเตะดังเลย อือหือ เมนูวันนี้สุดแซ่บ พร้อมข้าวเหนียวคุยจ้าพี่น้องใส่มะกอกใส่มะนาวเอา อือหือเอาซิม
ซิมก่อน
ชิมก่อนเลยค่ะ ชิม ขาดอีหยังเนาะ
ใช่ละ
แซ่บแล้วแม่นบ่ อือหือ พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้องยั่วๆจ้า อือหือ ลาบหมูของเฮา ไปไปพอกันอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย
มาฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยปลอดภัยมื้อนี้คิดว่าสิพาน้องน้ำตกแถวตะคอง
โอ้ยจุดรับตาพี่น้องย่านแห้งนะ สบายดีพี่น้องมาได้จ้าพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อแซ่บๆนำกัน หนทางยางโหดแห้งพี่น้องจ้า ย่านจุดค้าสั่นค่ะเขามาที่มันมืดเนาะ
ฝนยังบ่เซาอยู่พี่น้องเอ้ย
ฝนยังตกแห้งแห้งมาแห้งมารู้สึกว่า
แห้งมันตลอดเลย สบายดีเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวแลงนำกันเด้อ ลาบหมูพี่น้อง กินข้าวอยู่บ้านมื้อนี้ คอยมาเพื่อสิมาฮอดก็ได้
อืม
ฝนก็ยังแห้งมาเรื่อยๆนี่
อืม
ฝนตกอยู่เบิดมื้อ ข้างเมืองแรงสิเบิดคืนบ่
แวะมากินอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย กินลาบหมูคือกันแหละแบ่งกัน ยันตกบดคืนอยู่ จะอม
เอาคนมักกินปิ้งพี่น้อง
แต่เป็นคนมักกินซีบ่
อืม
ใบยังก่อน
ข้าวทอง
ผักทาทอง แซ่บเนาะ
พายุเข้าบ่พี่น้องเอ้ย มันกระดอแท้
ยังว่าพี่น้องว่าพายุเขา
ใครจะมันบ่มีลมแห้งพี่น้อง
ตกลิ้นพันเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนาะ
อืม
เป็นเดือนเก้าเดือนสิบ
มันเก้า มันคือ
เอาละค่ะ ตัวกับหวานหวาน
บ่คิดว่าบ่คิดว่าเดือนสี่สิมีบรรยากาศคือยามหน้าพี่น้อง เอาอย่างยามหน้าน่ะสิเป็นบรรยากาศคือเดือนสี่
ฮ้อนบ่
คือแต่ละปีนะพี่น้อง ฝนเม็ดเดียวก็บ่มี
เปลี่ยนฤดูกาลเหรอ
อืม
แซ่บขนาดเลย ตักได้คำเดียวก็อร่อยมาก ผักกะ
ทางเขาบ้านเฮาทางเพิ่นเทใหม่เนาะ บ่เห็นบ่มีมีแต่ขี้ตม
เกือบใส่เกือบครัวอยู่
ขี้ดิน ขี้ดินน่ะเหนียวๆโอ้ยอุกพี่น้องเอ้ย
งามสิ
มาลุ้นนำกันพี่น้องฝนตกแห้งใช่ไหม ว่าป่าเฮาน่ะเฮ็ดละโงกสิออกบ่
อืม ออกอ่ะ มันต้องออก
รุ่นคือเฮ็ดปวกเลย
อืม ก็มันถือคนมันเป็นมากินเนาะ มันเด็กๆเก็บมาก่อนคน
ผมบ่
อืมคน คนตกเขาบ่ให้ถือคนเนาะ ถือขายเนาะ
เดินจกขาขาตั้งไว้บ่
ก็คือแม่ ข้าวกวาดมันข่อย มันคือแบบถั่ว
สุดยอดพี่น้อง กินแบบว่าบรรยากาศฝนตก และ ล่าเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บแห้ง ลาบมัตนามากินอยู่บ้าน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย
ยามนะยามฝนก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ยำหน้า ลาแล้วพี่น้องเอ้ยไปเด้อสบายดี
สวัสดีเด้อพี่น้อง กินก่อนอีกคำหนึ่ง เรื่องไหวกับเวลา อืมครับ สิ่งหมูสงสัยจงไหวห้างอ่ะ อืม ครับ ก็ซื้อเขานะ สิ่งหมูตอนหนึ่งกับบ่มีมีแต่ไขมัน อืมเรื่องงามปากเลย